สบายดีพี่น้องทุกคนมื้อนี้มาหน้าอากาศหนาวหลายพี่น้องเอ้ยลมแห้งแห้ง นะพู ลมตีเอาพี่น้องเอ้ยลมแห้งหลาย อากาศหนาวแล้วพี่น้องเอ้ยดูแลสุขภาพหน่อยเด้อ มื้อนี้เรียกมาให้มาหน้ามาเฮ็ดล่างหัว มาเฮ็ดอันนั้นนะคอกงัว ยันงัวออกไปกิน หมักโม่เพิ่นเนาะเรียกก็เลยมาเฮ็ดหัวนี่เด้ คุณรักหัวพี่น้องมามา โอ้โหได้ยินบ่พี่น้องเสียงลมว้า ลม อากาศหนาวกำลังดีพี่น้องเอ้ย ไปสิพาย่างเลาะขึ้นเทิง ไปเบิ่งหมากกะบก หลายหลายหมากกะบก <laughs> พาย่างขึ้นเทิงนะพี่น้อง ลมพี่น้องเอ้ยลมแห้งลมแห้ง หนาวก็หนาว นะพี่น้องลม เบิ่งต้นหมากกะบกต้นนี่ ฮอดแล้ว ฮอดแล้วพี่น้องฮอดแล้ว ก็หมากกะบกพี่น้อง ลอกลอดอยู่ ป๊าดโตกองลอกลอดอยู่พี่น้องหมากกะบกผู้ หลายหลายหลาย นี่พาให้เบิ่งพี่น้อง หมากกะบก มาเด้อมาเด้อ หลายคักกองลอกลอดอยู่ผู้ซ้ำสิกินพากินในต้นนี่แหละ อิ่มแล้วก็เมื่อ <laughs> ไปพากินเลยพี่น้องเฮาบัดนี้ หลังจากเฮาพาหมากกะบกแล้วเนาะพี่น้อง สิพาไปตัดพืชนะบัดนี้ นี่ พืช เอาไปดังไฟ สีมาตัดให้อันนี้ ไปเบิ่งเราตัดกองไว้เฮาสิไปใส่ถุงนี่แหละพี่น้อง นี่กระสอบ ไป ไปเบิ่งน้ำกันเลย ว่าสิได้หลายหรือบ่ บ่ได้เฮ็ดทานพี่น้องเอ้ยคันเฮ็ดทานก็บ่ได้ดังดอกฟืนน่ะ ก็สิได้ดังทานนี่แหละ มันหักบ่มีเวลาสิได้ มาลงฟืนลงเตานี่แหละ เข้าป่าพี่น้องเอ้ยสายเลาะสายเลาะ เลาะอิหยังว่าติเลาะป่านี่เด้พี่น้องข่อยได้เป็นคนตัดกกจิกนี่ ปักใหญ่ๆหนึ่งข่อยตัดได้เสยพี่น้องนี่ ยอดติ้ว แกงใส่เห็ดพี่น้อง อืม ฤดูใบไม้ร่วงก็สิแบบนี้แหละพี่น้องเอ้ยใบไม้หล่น ยามหนาวล่ะ ใบไม้มันก็สิเริ่มหล่นออกหล่นออกแล้วก็ เริ่มป่งเป็นบางส่วน ผักกะเมกะแก่ไว้แหละพี่น้องเอ้ย ห้องทางเกียน เมื่อนะพี่น้องเอ้ยชีวิต ชาวนาอยู่ไร่อยู่นานี่ละม่วน ม่วนกว่าอยู่บ้าน เห็นต้นไม้ใบหญ้า นี่ต้นมะกบกต้นนี้ มะกบกต้นนี้ก็หลายๆพี่น้อง นี่ใช่หลายๆนี่เด้นี่มะกบก นี่ก็มะกบก มะกบก มะกบก อุ้ยหลายคักพี่น้องมะกบก มะกบกตัวบัด นี่ โอ้ย นี่ฟืน ที่ตาเดชทำไว้ให้ ฟืนยังนี่ ฟืนหลอน เฮาก็สิเตรียมใส่กระสอบนี่พี่น้องกระสอบสองอันเฮาเอามา นี่ เดี๋ยวเล็กสิจัดการใส่กระสอบก่อน ว่าสิได้หลายบ่สิเอาเมื่อใดบ่บ่นี่ก็บ่จักคือกันใส่กระสอบไว้ก่อนนะพี่น้องเนาะ ไปเล็กทำการใส่กระสอบก่อนเด้อพี่น้องเด้อ เด้พี่น้องเฮาก็ได้แล้วเนาะ ได้กระสอบหนึ่งพี่น้อง เล็กก็สิกุยเมื่อเที่ยงก่อนแล้วก็ เอาใส่หลังเนาะเอาเมื่อเที่ยงก่อนแล้วก็จึงสิไปเบิ่งอีกบอนหนึ่งว่า สิพออีกบ่กระสอบนี่เนาะไปเอาเมื่อเที่ยงกันพี่น้องเอ้ย นี่ก็เป็นบอนหนึ่งอะพี่น้องบอนเพิ่นตัดพื้นให้ นี่ นี่ฟืนเนาะ นี่ นี่ตัวนี้สิบ่หลายปานใดตัว นี่ เดี๋ยวเล็กสิทำการใส่ถุงก่อนเด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวจะมาเบิ่งว่าสิได้เต็มสอบบ่ตัวนี้ <laughs> นี่เฮาก็ได้เต็มสอบเนาะพี่น้อง แบกเมื่อก่อน <laughs> ได้หาบหนึ่งพี่น้อง กะกลุ่มประมาณสามทิศพู้นแหละ ดังนี่ก็ได้ สามถึงสี่ ปะเมื่อพี่น้องเฮาบาดนี่